สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับช่องนี้ไม่ซื้อนะครับให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9แบบหมุนเวียนปีพ.ศ. 2556 นะครับ ย้ำนะครับปีพ.ศ. 2556 นะครับ อันดับแรกนะครับมาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะเหล็กชุบนิกเกิลนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่3กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองจักรนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้ด้วยตนเองอยู่นั้นผมจะไม่บรรยายไปนะครับคลิปจะยาวนะครับ ก็จะบรรยายแค่เพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะยังไม่รู้นะครับถึงจะได้บรรยายให้ฟังนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วนะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแก้วมรกตนะครับอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2556 นะครับถ้าเป็นเหรียญแบบปกติธรรมดานะครับยังไม่มีราคานะครับแต่มีแบบที่มีราคาหลักพันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าแบบไหนนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นเยอะเลยนะครับ จำนวนการผลิตนั้น เยอะเลยนะครับ เป็น 1,000 ล้านเหรียญ หน่อยๆเลยนะครับ 1,000 ล้านเหรียญหน่อยๆเลยนะครับจำนวนการผลิตนะครับเป็นพันล้านนะครับก็ ถือว่าเยอะเลยนะครับ แต่เหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ มีแบบที่พบเจอ แบบที่มีราคานะครับนั่นก็คือแบบ พระเศียรตรงนะครับ ส่วนมากนะครับจะพบในเหรียญ1บาทปีพ.ศ.นี้นะครับเป็นส่วนมากนะครับ มิฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆมีเหรียญ1บาทปีพ.ศ.นี้นะครับหรือว่า ได้สตังค์ทอนมานะครับเป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ.นี้นะครับถ้าดูด้านหลังของเหรียญแล้วนะครับ ก็ให้ หันดูทางด้านหน้าของเหรียญด้วยนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนั้น ในวงการนักสะสมนั้น ซื้อขายกันสวยๆก็หลักพันนะครับ เหรียญพระเศียรตรงนั้นเป็นแบบไหนนะครับสังเกตอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะบอกวิธีนะครับง่ายๆเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าท่านมีอยู่นะครับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2556 นะครับ ให้ท่านจับ แบบนี้นะครับแบบที่ผมจับเป็นตัวอย่างอยู่นะครับ แล้วก็ หันแบบนี้เลยนะครับนี่ครับผม แบบนี้นะครับ จับแบบนี้นะครับ นะครับ ช้าๆนะครับ จับแบบนี้นะครับ แล้วก็หันแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่เหรียญนี้เป็นพระเศียรกลับนะครับซึ่ง เป็นเหรียญแบบปกติเลยนะครับแต่ถ้าหันเหรียญมาแล้วนะครับผม คือไม่กลับนะครับ คือปลายเจดีย์นะครับ หันขึ้นนะครับนั่นแหละครับพระเศียรตรงนะครับแต่ถ้าปลายเจดีย์หันลงแบบนี้ก็พระเศียรกลับนะครับ เดี๋ยวดูใหม่ครับง่ายๆครับ จับแบบนี้นะครับ แล้วก็หันมาแบบนี้นะครับ ถ้าปลายเจดีย์นะครับชี้ขึ้นนะครับนั่นแหละครับพระเศียรตรงนะครับ มีราคาหลักพันนะครับให้เพื่อนๆสังเกตหน่อยนะครับ แต่ถ้าเหรียญปกติธรรมดานั้นยังไม่มีราคาเลยนะครับด้วยจำนวนการผลิตนั้น ก็ 1,000 ล้านเหรียญหน่อยๆเลยนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆได้พบเจอเหรียญปีพศนี้นะครับปีพศ 2556 นะครับเหรียญ1บาทนะครับก็ ลองหันเหรียญดูนะครับ เผื่อเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับขายได้นะครับ สวยๆว่ากันเป็นพันเลยนะครับ ก็สังเกตนะครับถ้ามีครับ